กระบะเลี้ยวเข้าอู่ถูกกระบะทางตรงชนกลางลำยับ คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย สภาพรถยนต์กระบะทั้งสองคันที่พังยับเยินหลังรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนลอลิงจอจาน7626กรุงเทพมหานครที่ขับโดยนายวัลลภ ปรีจินดาชนเข้ากลางลำรถยนต์กระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ2626จันทบุรีและนายธนวัฒน์กูหมัดขณะกำลังเข้าสู่อู่สิริรักษ์ตำบลหนองสโนอำเภอเมืองจังหวัดตราดส่งผลให้คนขับทั้งสองคนนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย นายธนวัฒน์บอกว่าตนเองได้ขับรถยนต์มาจากตัวเมืองตราดขณะกำลังเลี้ยว เข้าอู่สิริรักษ์แล้วไม่เห็นรถยนต์คู่กรณีที่เปิดไฟหน้ามาที่มาจากทางตรงจนทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ขึ้น หลังเกิดเหตุนายธนวัฒน์ยังบอกว่านายวัลลภมีอาการคล้ายคนเมา ด้านนายวัลลภบอกว่าตนเองกำลังขับรถยนต์เข้าตัวเมืองตราดเมื่อมาถึงหน้าอู่สิริรักษ์รถยนต์คู่กรณีได้ตัดหน้าอย่างกระทันหัน ก่อนจะชนเข้ากลางลำและทำให้ตนเองได้รับบาดเจ็บบริเวณจมูก อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งเพื่อหาผู้กระทำผิดและชดใช้ความเสียหายต่อไป ชาวสวนบ้านหนองแฟบตำบลช้างทูนบอกฝนตกไม่ช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งเพราะตกน้อยขณะน้ำที่ใช้สำหรับลดต้นไม้เริ่มน้อยลงและต้องซื้อน้ำใส่สระ ปัญหาภัยแล้งเริ่มส่งผลกระทบต่อชาวสวนผลไม้แล้วเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลไม้เริ่มติดลูกทั้งเงาะมังคุดทุเรียนที่ต้องใช้น้ำจำนวนมากในการลดและบำรุงต้น และหากต้นไม้เหล่านี้ได้รับน้ำไม่เพียงพอลูกก็จะร่วงและรีบ
น้ำเยอะครับผมที่ว่า
นายกิติทัศน์ชาวสวนคนหนึ่งบอกว่า
ชาวสวนนะก็ต้องใช้น้ำเยอะครับ
ช่วงนี้ต้องเข้าสวนทุเรียนเพื่อรดน้ำเนื่องจากอยู่ระหว่างการติดลูกและหากขาดลูกทุเรียนอาจร่วงและโตไม่เต็มที่ส่วนฝนที่ตกลงมาในช่วง 2-3 วันไม่ได้ช่วยให้ปัญหาภัยแล้งทุเลาลงเพราะฝนตกลงมาน้อยแค่ 20 นาทีและปริมาณฝนก็มีไม่มากจึงอยากให้ส่วนราชการช่วยทำฝนเทียมให้
ตอนนี้ใช้ น้ำเยอะครับผมที่ว่า ชาวสวนนะก็ต้องใช้น้ำเยอะครับผม ผลไม้คือทุเรียนมังคุดเงาะอะไรเงี้ยครับก็ต้องใช้น้ำครับถ้าขาดน้ำแล้วลูกจะแกนครับผมลูกมันจะ ไม่โต ก็ ที่ผ่านมาก็เขา ก็ยังไงอ่ะเขาก็ บอกให้ทาง ข้างบนนะคือว่าให้ทำฝนเทียมครับ
เช่นเดียวกับชาวสวนอีกรายที่ระบุว่าตนเองมีสระน้ำในสวนขุดไว้เพื่อใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่ปลูก ทุกปีจะประสบปัญหาภัยแล้งและต้องซื้อน้ำมาเติมเพื่อให้เพียงพอสำหรับการรดน้ำ
แต่ตอนนี้ยังมีน้ำในสระอยู่2 ลูกอะ
ถ้าน้ำในสระหมดแล้วป้าจะทำไง
หมดก็ต้องซื้อ ปีนั้นก็ซื้อเที่ยว350น้ำแจกเราต้องไปแจ้งอบต.แล้วต้องรอคิวไงบางครั้งคิวต้องรอคิวเขาเอามาส่งจ้ะกว่าจะมาถึง ต้องไปเข้าไปเราต้องแจ้งเขาก่อน3 วันน่ะถึงกว่าจะมาไม่ใช่ไปบอกเช้านี้แล้วเอามาให้เลยไม่ได้
ทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช้างป่า
สัมภาษณ์พิเศษอโนไทยงามเสงี่ยม
บุกรุก
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว
พื้นที่ ดิน
ปัญหาช้างป่าที่บุกรุกทำลายทรัพย์สินของประชาชน และล่าสุด เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนั้น นายอโนไทยงามเสงี่ยม หัวหน้าอุทยานน้ำตกคลองแก้วได้ให้สัมภาษณ์กับตราดทีวีถึงการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้
แนวทางการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช้างป่า บุกรุก พื้นที่ดิน ทำกินของราษฎรนะครับ คือทางอุทยานนะครับทางเจ้าที่อุทยาน หรือเจ้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเจ้าที่ป่าไม้ ทุกคนนะครับ ภายใต้จิตสำนึก แล้วก็ ภายใต้จิตสำนึกและ คำสั่งจากผู้บังคับบัญชามีอยู่คำสั่งเดียวกันครับ ช้างต้องปลอดภัย ชาวบ้านต้องไม่เป็นอันตราย พืชผลอาสินต้องเสียหายน้อยที่สุด ผมรับคำสั่งมาเท่านี้ครับส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องในระดับ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงครับก็ต้องรอผู้บังคับบัญชาครับสั่งการมา
แล้ววันนี้ที่ชาวบ้านพูดมานี่แล้วเรา
ณปัจจุบันนี้ช้างป่าออกมาเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนะใกล้จะถึงอำเภอศรีราชาแล้ว นะอีก3ตัว อำเภอปลวกแดงเมื่อเช้าท่านนายอำเภอท่านได้แจ้งมาว่าเพื่อนได้รายงานมาว่ามีช้างจะถึงอำเภอปลวกแดงแล้ว ครับมันเยอะมากครับตอนนี้
ช้างอันนี้มาจากไหนอะ
ช้างป่าออกมาจากป่าครับเนื่องจาก การควบคุมตามสมดุลตามธรรมชาติเนี่ย ช้างป่าเนี่ย จะมีเฉพาะเสือโคร่งเท่านั้นนะฮะที่บริโภคหรือกินล่าลูกช้าง นะฮะ สัตว์อื่นไม่สามารถที่จะ กินได้นะปัจจุบันเสือโคร่งก็มีน้อยหรืออาจจะไม่มีในพื้นที่ป่าเรา มันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆก็อย่างที่ท่านผอ.สำนัก พื้นที่บริหาร ที่ศรีราชาครับท่านแจ้งว่า พื้นที่ป่าบ้านเราเนี่ยตั้งแต่อ่างฤาไนนะครับยันถึงคลองเครือหวาย มันมีลักษณะเป็นเกาะ นะเป็นป่าที่เป็นเกาะ เมื่อพื้นที่ป่าเนี่ยมันถูกบุกรุก เหลือน้อยลงในขณะที่ความอุดมสมบูรณ์ ในการขยายพันธุ์ก็ดี ของช้างเนี่ย พืชผล มีมากขึ้นช้างอุดมสมบูรณ์นะกับพืชพันธุ์อาหารอุดมสมบูรณ์ช้าง มันก็ ครอบครัวใหญ่ขึ้น พื้นที่เล็กลงครอบครัวใหญ่ขึ้นมันก็ต้องออกมานอกพื้นที่นะครับแต่ป่าเขาพื้นที่ที่เขาออกมาก็คือพื้นที่เก่าเขา นะซึ่งเราไม่สามารถที่จะ <laughs> โต้แย้งได้เลยว่าคือป่าเดิม
แสดงว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าของมนุษย์ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ นั่นคือข้อเท็จจริงครับ ครับ
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
ตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ตราด FC บุกพ่าย BBCU 1-3 การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันระหว่างทีมสโมสร BBCU เจ้าบ้านและสโมสรตราด FC ทีมเยือนที่สนามกีฬานครนนทบุรีที่ได้มีการแข่งขันไปเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 9 มีนาคม 2557 ที่ผ่านมา ซึ่งการแข่งขันในนัดนี้เป็นนัดที่ 2 แล้ว ซึ่งเกมแรกตราด FC เปิดบ้านพ่ายเชียงใหม่ FC ไป 1-0 ส่วน BBCU บุกไปตีเสมอราชนาวี 1-1 เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้ทั้งสองทีมต้องการแต้ม โดยเฉพาะตราด FC ที่ต้องการแต้มกลับบ้านทำให้เกมนี้ต้องเน้นการเล่นเป็นพิเศษ โดยสถิติที่ทั้งสองทีมพบกันมาในฤดูกาลที่แล้ว ตราด FC บุกมาพ่าย 1-2 และ BBCU บุกไปตีเสมอตราด FC 2-2 และในฟุตบอลถ้วย FA คัพตราด FC ชนะ 5-4 ทำให้เกมเมื่อวานนี้มีความหมายกับทั้งสองทีมมาก เริ่มต้นการแข่งขัน BBCU ได้ความได้เปรียบในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านได้เปิดเกมบุกเข้าหาตราด FC ในช่วงแรก แต่ตราด FC กลับมีจังหวะทักทายก่อนลาบี้แต่ลูกออกไป BBCU ยังเปิดเกมบุกต่อแต่จังหวะยิงขาดกันเกิน ในนาทีที่ 9 กิตติภพ อุปชาคำยิงเข้าประตูแต่ชัยพรรับไว้ได้ ต่อมานาทีที่ 11 BBCU ยิงอีกครั้งแต่ชัยพรก็รับไว้ได้ ซึ่ง BBCU ยังคงคุมเกมได้มากกว่า ต่อมานาทีที่ 15 เป็นตราด FC ได้ลูกฟรีคลิกและยิงเข้ากรอบของผู้รักษาประตูแต่ถูกปัดออก ต่อมานาทีที่ 19 ประถมชัย เสือสกุลได้ยิงลูกระยะ 40 หลาพุ่งเข้าหาประตูแต่ก็ถูกปัดออก กลางเกมตราด FC สามารถเปิดเกมบุกใส่ BBCU ได้อย่างต่อเนื่องและมีจังหวะยิงประตูถึง 2 ครั้ง แต่ผู้รักษาประตูป้องกันไว้ได้ ตราด FC ยังคงเปิดเกมบุกต่อเนื่องแต่จังหวะยิงประตูไม่มี BBCU พยายามโต้กลับบ้างในช่วงท้ายเกมและเกือบได้ประตูเมื่ออังเดรพลาดแต่วสันต์เข้ามายิงทัน ชัยพรรับลูกไว้ได้ BBCU ยังคงได้จังหวะยิงอีก 3 ครั้งแต่กลับทำประตูไม่ได้ สุดท้ายนาทีที่ 45 กิติศักดิ์ปิ่นทองลากลูกเข้ามาหน้าประตูแล้วยิงด้วยเท้าขวาในระยะ 30 หลาลูกพุ่งเข้าไปอย่างสวยงาม ทำให้ BBCU นำตราด FC 1-0 ขณะที่กรรมการต่อเวลาไปอีก 2 นาทีแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้หมดเวลาการแข่งขันตราด FC ตาม BBCU 0-1 เริ่มต้นเกมในครึ่งหลังตราด FC ปรับเกมบุกส่งอภิวัฒน์เพลงกระโดนศูนย์หน้าลงไปและถอดมนัสตัดสุนทรกองกลางออกเพื่อเปิดเกมบุกซึ่งเกมบุกก็ดีขึ้นแต่จังหวะการทำประตูไม่มีดีที่สุดในนาทีที่ 49 จากอภิวัฒน์ที่ยิงออกไป แต่ขณะที่ตราด FC บุกเพลินต้องมาเสียประตูที่ 2 จากความผิดพลาดของกองกลางที่ทำให้จูเลียตโอบิโอยิงลูกสวนชัยพรเข้าไปเป็นลูกที่ 2 จากนั้นตราด FC เปลี่ยนลาซาโรออกส่งแคนเดิล จาเดนซิงเข้าไป แม้ตราด FC จะเปิดเกมบุกใส่ BBCU แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ แล้วก็กลับถูก BBCU นั้นโต้กลับได้อันตรายทุกครั้ง ในนาทีที่ 69 ตราด FC ได้ประตูตามมา1-0 จากการยิงลูกระยะไกลของเติมชัย พรหมวิชัย และเกือบได้ลูกที่ 2 จากแคนเดิลผู้รักษาประตูคว้าลูกไว้ได้ ตราด FC พยายามเปิดเกมบุกทำประตูตีเสมอและวุดหวิดได้ถึง 2 ครั้ง แต่ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จนพลาดเสียประตูที่ 3 ทำให้ BBCU นำไป 3-1 ท้ายเกมตราด FC ส่งสันติภาพราชนิยมแทนรัฐพรแซ่ตัน แต่ BBCU ยังคงเปิดเกมบุกอยู่ ตราด FC พยายามฮึดในช่วงท้ายเกม แต่เกมยังไม่เป็นใจ แม้จะได้จังหวะยิงถึง 2 ครั้งแต่ก็ไม่เป็นประตู กรรมการทดเวลาการแข่งขันออกไป 4 นาที และแม้ว่าจะเปิดเกมบุกขึ้นมาแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ หมดเวลาการแข่งขัน BBCU ชนะตราด FC 3-1 ทำให้ BBCU นั้นเก็บคะแนนไปอีก 3 แต้ม รวมเป็น 4 แต้ม ส่วนตราด FC นั้น 2 นัดยังไม่มีคะแนน
จริงๆวันนี้ก็ผมว่าเชื่อว่าตลอดเวลาเราก็ครองเกมได้พอได้ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ เพียงแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไม่สามารถไปกดดันเกมตรงกลางได้พอเราเริ่มกลับมาครองเกมตรงกลางได้แล้ว ปรากฏว่าเราตัดบอลได้แล้วเรามีกองหน้าที่คมเนี่ย นะครับมันก็เป็นประตูเพราะฉะนั้นผมว่าจุดพลิกผันเนี่ยก็คือว่าวันนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าต้องกองหลังเราก็สร้างความมั่นใจให้กับทางกองกลางสามารถดันขึ้นมาแล้วก็ตัดบอลได้กลางสนามซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นส่วนสำคัญทีมเวิร์กการเข้าใจเกมการ รักษาช่องว่างระหว่างตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยวันนี้เนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นปัจจัยทำให้ทีมเราชนะวันนี้ครับ
ก็เราเปิดเกมรุกสูงครับแล้วก็คือเราเสียลูก 1-0 ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับมันเลยทำให้เราต้องเปิดเกมเล่นเกมรุกเพิ่มเพื่อต้องการประตูเขากลับคืนมา มันก็เลยมาโดนลูกที่2นะโดนเสียลูก2โดยการผิดพลาดของเราเองนะครับ แล้วก็ มาได้คืนนะก็เร่งเกมนะมันเลยเกิดช่องห่างเวลาโดนโต้กลับแล้วก็ต้องยอมรับว่าทีม BBCU เขาเป็นทีมที่มีศักยภาพทีมที่ดีครับมีผู้เล่นที่มีคุณภาพแล้วก็ โค้ชที่มีประสบการณ์อย่างอาจารย์อาหารก็ผมว่าเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยครับ
ใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night